โอเคครับผมมากิน มาม่าเผ็ดเกาหลีอะทุกคนเออ โอเค ทุกคนก็กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้อยู่ช่อง Boom NEWXR แล้วทุกคนเออ ก็วันนี้ก็หลังจาก อี พี ที่แล้วที่ว่าผมวันเกิดผมมาตอนนั้น กินมาม่าไอห่อสีดำนะ นี่ก็มากินมาม่าเผ็ดเกาหลีสีแดงนะก็ที่น้องๆเขาขอมาไม่รู้ว่ามันเป็นถูกหรือเปล่านะ เห็นเขาบอกว่ามันเป็นเผ็ดมาม่าเผ็ดของมาเลเซียนะ แต่ไม่อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะน่าจะเป็นของเกาหลีหรือเปล่า ก็ห่อละตั้ง เท่าไหร่วะห่อเท่าไหร่วะเฉลี่ยตกห่อหนึ่ง ห่อละสี่สิบกว่าบาทนะห่อสี่สิบเก้าเกือบห้าสิบบาทอ่ะเออ ที่เซเว่นน่าจะขายแพงกว่านี้อันนี้ผมซื้อแถวร้านสะดวกซื้อนะทุกคนนะก็ เออลดมาสองสามบาทอ่ะ อันนี้การต้มก็ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรยากคือคนก็เอามาใส่นี่ก็ต้มเอานะเป็นแบบแห้งนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะต้มกันเลยดีกว่า ต้มกันประมาณน่าจะประมาณห้านาทีกว่านะ ให้เส้นมันนิ่ม มันก็ไม่มีอะไรมากทุกคนเหมือน อี พี ที่แล้วแหละโอเค เราก็ได้จุดเตาแล้ว เดี๋ยวผมขอทำการเอ่อแกะมาม่าใส่กันเลยนะเครื่องปรุงมันก็จะ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคนเครื่องเครื่องปรุง อืม ไป เดี๋ยวผมขอแกะอันนี้ใส่อันนี้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวตัดไปตอนที่ว่าทำเสร็จแล้วเทใส่ถาดนี้เลยแล้วกัน ไป โอเค let's go เหมือนเดิมนะไม่ไม่มีอะไรมาก มันก็มีไอซอสนี่เหมือนเดิมนะ ซอสเผ็ดเกาหลี นี่อุ้ย แม่งน่ากินชิบหายอ่ะ
ต้องห่อแล้วเพิ่มเข้าไป
Yummy, yummy.
มันเยอะนะพี่เนี่ย แค่เนี้ยก็กินไม่หมดแล้วเนี่ย สำหรับผมนะ
Wow.
ว้าวนี่ ว้าว
Yummy,
กินไหม ว้าว
yummy,
โอ้ย
yummy,
แง่ยำยำ
yum, yum, yum,
ยำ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 
yum, yum, yum,
ยำ
yum, yum, yum.
โอเคทุกคน ผมเป็นคนทำนะ ผมจะขอลองชิมก่อนนะ โอ้ทุกคนดูดิ โอ้ย
Yummy, yummy, yummy,
แดงแป๋เลยอะ
fun.
ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ
<laughs>
นี่นะทุกคน โอ้ย
เตรียมน้ำไปให้แล้ว
โอ้ย
Yummy, yummy.
อืม
Wow, red lion. Mmm, yummy.
โหคำแรกก็เผ็ด
Oh,
กินจริงเหรอ
yummy,
มาเผ็ดมากทุกคนแม่ง
banana.
คือ เด็กมันไม่สามารถกินได้จริงๆนะ น่าจะผู้ใหญ่กินได้คนเดียวนะทุกคน
Mm.
ห่อสีดำยังไม่เผ็ดเท่าห่อสีแดงเลยทุกคนเนี่ย
Mm.
เออ เพื่อนมันกินกันนะ อยากกินก็ลองซื้อมากินดู ไม่เคยซื้อมากินสักครั้งนะทุกคนเห็นเขากินกันไง ก็แบบ ผมก็กินไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาไง เออเนี่ย
ไม่เผ็ดอ่ะ
ผมติดแล้วโอ้โหผมติดทุกคนแม่ง เออ ว้าย โอ้โห
ต้มแดงอ่ะ
แม่งแดงแป๋เลยทุกคนแดงแป๋เลยพี่
อืมเดี๋ยวต้องเอาน้ำนี่แหละ ต้อง
โอ้โห
ต้องอร่อย
ไม่ไหวอย่าฝืนนะพี่นะผมบอกเลย อือหือ
อืม
ขี้แตกแน่
โอ้ใส่ใส่อันนี้ก็อร่อยอ่ะ เต็มเผ็ด
เผ็ดมากทุกคนอย่า โอ้ถ้าใครกินไม่ถ้าใครไม่กินเผ็ดอย่าทำตามนะเนี่ย บอกเลย ผมกินเผ็ดได้นะ
อืม
โห
อ๋อ
หืม
อืม
โอ้ย โอ้สู้อีกโอ้ยตายแน่มึง ตายแน่มึง ไหวไหมนี่ ไม่ไหวบอกพี่นะเนี่ยน้ำก็มี เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกินมากนะทุกคน
Yummy.
อืม
โอ้ย โอ้ย อืม อืม อืมอร่อยทุกคน อืม อืม อืมเดี๋ยวผมขอผมขอถอพริกพริกพริกผมว่ะอืม อร่อยเกินอ่ะทุกคน อืม อืม ว้าว จะกินไม่หมดเลยนะทุกคนเนี่ย ดูดิ อืม อืม ทำให้พี่เขากินนะ ดูเหมือนจะกินไม่หมดเลยทุกคน เผ็ดจนหน้าดำอ่ะทุกคนแม่ง โอเคทุกคนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะ แม่งไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปนี้ เอาสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ไปล้างปากแล้วทุกคนเนี่ย โอเคทุกคนไป ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะเซียนบูมวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกัน ถ้าใคร ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะกันนะถ้าเป็นผู้ติดตามใหม่ก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องบูม NEWXR นะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครทุกคน โอ้ยขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะสวัสดีครับไป let's go.